สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะในหัวข้อที่ว่าคุณคือพรหมลิขิตของกันและกันหรือเปล่านะคะซึ่งนุ่นก็เปิดไพ่มาเรียบร้อยแล้วนะคะคลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่มาพบคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูดนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะเพราะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งไพ่ที่คุณได้นะคะนุ่นจะใช้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ3ใบแล้วก็ กะ ไพ่นางฟ้า3ใบแล้วก็ไพ่ยิปซี8ใบนะคะ ซึ่งนะคะไพ่ที่คุณได้เนี่ยก็จะมี Determination นะคะอันนี้จะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า คุณนะคะถูกกำหนดมาซึ่งกันและกันซึ่งมันเป็นความมั่นคงมันเป็นความปลอดภัยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Harmony นะคะหมายถึง ความสามัคคี ความรู้สึกนะคะที่จะต้องดำรงอยู่ด้วยกันนะคะ และอีกใบหนึ่งคุณได้นะคะ Protection นะคะหมายถึงการปกป้องนะคะการคุ้มครองคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะไม่ว่าจะมีอะไรดีหรือไม่ดีเนี่ยท่านจะคุ้มครองนะคะจะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้คุณนะคะ แล้วก็คุณได้2เหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญอัศวินเหรียญ1ถ้วย4ถ้วยนะคะ8ดาบ Tower นะคะแล้วก็4ดาบเนาะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นอนว่าชัดเจนว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยเจอกันมาก่อน อาจจะเคยเจอกันมาก่อนหรือรู้จักกันแล้วหรือถ้าไม่เคยเจอกันในชาตินี้ก็เป็นเคยเจอกันมาในอดีตชาติก็เด่นที่จะเป็นเนื้อคู่นะคะเป็นพรหมลิขิตเป็นเนื้อคู่ของกันและกันนะแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะเป็นความรักที่ก่อเริ่มต้นขึ้นไม่ว่าจะใหม่นะคะไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มต้นใหม่หรือกลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปอย่างช้าๆนะคะแต่มันเป็นความรักนะคะมันมีความรักอยู่ตรงนี้ แต่ว่าจะมีใครบางคนอะที่มีอดีตฝังใจเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องราวความรักครั้งนั้นได้นะคะเหมือนเคยมีความรักที่พังลงไปอย่างกระทันหันหรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้มันอยู่ในช่วงของห่างกันไปเลิกกันไปนะคะนิ่งกันไปนะคะ อาจจะไม่ได้คุยกันนะคะตอนนี้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะไพ่ของการ์ดนางฟ้าก็บอกว่า Reconnection นะคะ มันจะเป็นการกลับมา มันจะมีการ return นะคะ ของคุณกับเขาอย่างแน่นอนนะคะ separation การแยกจากกัน แต่มันเป็นการแยกจากเพื่อที่จะสักวันหนึ่งจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ และคุณก็มี past life relationship นะคะ คุณนะรู้สึกว่าเหมือนเคยผูกพันกันมาก่อน ตั้งแต่อดีตชาติหรือคุณรู้จักคุ้นเคยกันดีนะ คุณกับเขาเนี่ยแน่นอนเด่นชัดมากพลังงานสูงมากว่าคุณกับเขาเนี่ยคือพรหมลิขิตของกันและกัน มีความเป็นเนื้อคู่กันสูงมากนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่กลับมาเจอกันเนี่ยอาจจะมีการแยกจากกัน มีการห่างเหิน หรือถ้ายังไม่ได้เริ่มต้นกันเนี่ย หรือว่าเริ่มต้นไปแล้วเรามีระยะทางมีการห่างหรือว่าไม่ได้คุยกันนะคะ สักวันหนึ่งความรักของคุณกับเขาจะมีการ return จะมีการกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า ความรู้สึกที่คุณทั้งสองคนมีให้กันอ่ะ มันคือความมั่นคงนะคะ และปลอดภัยนะ มันเป็นความรักที่มั่นคงปลอดภัยอะค่ะ แล้วมันต้องเป็นแบบคุณทั้งสองคนอะมีจิตใจที่ตรงกันรักกันนะคะ แล้วสิ่งเหล่านั้นมันก็ยังอยู่ณตรงนี้นะคะ ตอนนี้มันก็ยังอยู่ แล้วด้วยที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาก็ปกป้องคุ้มครองความรักของคุณกับเขาไม่ว่าอดีตเก่าๆหรือว่าอดีตอะไรที่คุณผ่านมาเนี่ยเขาจะล้างสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะ เขาจะปกป้องคุ้มครองและดึงสิ่งดีๆของคุณนะกลับมานะ หรือว่าคุณอาจจะเจอสิ่งดีๆ ต่อจากนี้นะคะ ก็เป็นไปได้สูงมากที่ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะมีความเป็นพรหมลิขิตของกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรา มาเปิดไพ่ต่อว่า เมื่อตอนนี้มันห่างกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะดำเนินต่อไป จากนี้อย่างไรนะคะ The Fool จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ สี่ไม้เท้าเห็นไหม มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่แรกๆดูเหมือนชิลๆดูเหมือนแบบไม่ได้จริงจังอะไร แต่มันจะเต็มไปด้วยความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังหลังจากนั้นนะคะ สามเหรียญเพราะคุณทั้งสองคนเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะ Queen of Swords เพราะว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่ชัดเจนหรือเขาเองก็จะเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมากับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีโอกาสแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่และความสัมพันธ์ที่มันไม่เคยจริงจังก่อนหน้านี้มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังและเข้าอกเข้าใจ คุณอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษานะคะแล้วมันจะชัดเจนมากขึ้นนะเพราะว่าถ้าเขาไม่ชัดเจนคุณก็ไม่เอาเหมือนกัน คุณค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ มั่นใจในตัวเองหรือว่าเด็ดขาดนะ ถ้ารอบนี้เขาไม่โอเค เขาไม่จริงจังคุณก็พร้อมที่จะตัดเช่นกันนะคะ ก็สรุปว่านะคะ คุณกับเขาคือพรหมลิขิตของกันหรือเปล่า ใช่ค่ะ คุณคือพรหมลิขิตของกันและกัน และเร็วๆนี้นะคะ พรหมลิขิตเนี้ยก็จะทำงานในเวลาที่มันเหมาะสมเนาะ ซึ่งถ้าตอนนี้คุณกับเขามี ความพลัดพราก มีความไม่เข้าใจกัน มีการที่ยังไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เคลียร์ใจกัน เร็วๆนี้นะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะดึงคุณกับเขากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง และจะเคลียร์ใจกัน และจะมีการตกลงนะคะ ถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ และมีโอกาสที่จะสมหวังด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณลูกดวงนะคะ ที่ทักมาดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกดวงนะคะ ที่ทักมาสั่งซื้อครีมนะคะ ตอนนี้นะคะนุ่นจะมีโปรโมชั่นนะคะ ในครีมชุดละ 500 บาท จากราคา 918 บาท จะมีครีมทาผิวนะคะ 2 ขวด ซึ่งใช้ได้นานถึง 2 เดือนนะคะ แล้วก็มีเจลมะขามป้อมนะคะ 2 ขวดนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย